ตอนนี้กลับมาถึงบ้านที่เชียงรายเจ้าก็มีของฟงของฝากมาให้ยายเนาะ หลายอย่างเลย มาหาโชกุนก่อนเจ้า เดี๋ยวกำลังช่วยงานอยู่ ขน แบกได้กันนะใส่ตั้งหลังแล้วใส่ตั้งหลัง หน้าใส่ตั้งหลังขึ้นหลานเหรอ เราคือมันใส่แบบแบกแบบเป็นเข้าอ่ะ สอนเนาะ เอาอย่างนั้นดิ
ช่วยกันทำมาหากิน
เป็นได้ นักก่อนนะ โอ้ยยายหมออย่ามานอนร้องง่องอ่ะยาย
นอนก็เดียวคือมันนอนห้อง
นี่คือดีใจก็
คนทำขึ้นนู่น
ไปจินมาฮือเนี่ยพอล็อกน้องพอลองเตะพอล็อกนี่
นี่อันนี้
นั่นนะน้องพอล็อกว่าก่อ ถูกใจก็จ้ะ
อืม
เป็นตัวจ้า
มี
น่า
เอาซับมีอย่างมีเนาะ
น่า
เอาใส่นั่นก็
วันรอบนี้มาได้กินเฮ็ดเลยรอบนี้ได้กินจีน
เอาไปเอาซับ
อันนี้คือจิ้มที่แม่หาได้
ใช่
จากป่า
จีนหาจากป่ามาป่ามาจากป่ามา
แดงตัวจ้า
น้องพอล่อ
ทำบิ๊กเนี่ย
ฮะ ได้วันนี้จิ้นสดจ้ะ จุได้เลย
ลาบหรือลาบมันถูกหรือลาบมันนี่
เราเนี่ย
นะตาบอกวันนี้ไง ตาบอกเอาวันนี้
มีเวลาซับเขียง ขอซับเขียงได้จ้า
มาเลย
เอาอยู่ถาด
ขอมีสองอันน่ะ
ฮะจะช่วยกะ
อ่า
อ่ะ
อย่างก็
กะ ไหนพอจิ้นหม้อ
เดี๋ยวมีดอ่ะ
ซี
แม่อันนี้จิ้นตีเวียงใช้นะป่ะจิ้นของนิ้งนะ
มีจะช่วยหลับไปนะ
นี่
ดีกว่า
ซื้อมา กินอิ่มๆซื้อมาโลหนึ่งเจ้า กับจิ้นออมเห็นนะ จิ้นออมต่างหากนะ ดู ไหนลองเตะลองใส่ถาดปลาหม้อก่อน
ใส่ถาด
อุ้ยถาดมันเจ้าคุณเดียวกันแป๊บนึงล่ามสักหน่อยถาดมันอาจจะโดนน้ำฝนตะกี้เนี่ยเจ้าคุณเอาไปล้างน้ำลองแรงนะ ล่ามสักหน่อยตะกี้มาจะแบบฝนตกห้ำใส่เนี่ย เป็นไงจิ้นสดก่อน หม้อ จิ้นวันนี้เป็นจิ้นควาย สภาพยังมัน อันนี้คือดีแต่ก่อนแต่เจ้าหน่ะชอบนี่ได้พักผ่องอยู่ว่ะ เด็บเด็บเด็บนะ นะจิ้น
หมามันคือตัวใหญ่กว่าเท่ากัน
นี่
มันหม้อ
มอกอ่ะ
ตัวตุ้ยจะอันกับคือเขาไปตัวหนึ่งนั่น
เนี่ยแหละ น่ากินเลย
เห็นไหม
ตัวหนึ่งก็จะเข้าต้องอยู่
กินเต็มที่เลย
นี่หน้าผมแม่อ่ะ
นั่นแหละ
เห็นไหมเห็นไหม
หรืออย่างดีเจ้าคุณ
ฮะ มาหมา
ขึ้นเดาว่าแม่จะเขียเกิดอะเลยมีสามตัวสี่ตัวขึ้น
เดี๋ยวก่อน อันใดแมวได้หมา อันนี้เป็นหมาก็เป็นแมว ฮะ
ไอหมี
อันนี้เป็นหมาก็เป็นแมว
ดูหน้าไหมกะ
มีน้อยแม่มีน้อย
อันนี้คือหมาก็แมว
จุกุนกินอย่างนั้นลูกอีแผง
<laughs> สับสนแล้ว
จุกุน
แมวน้อยเกิดมาอาจจะเป็นแมวดำมั้ง
ตัวจะเป็นละอ่อนนะจุกุน
ก็หลอนอย่างวัยรุ่นแล้ว
ห้ามกลับโทรศัพท์นะ ไปสู้ทำไมกัน ไปหลับหลาย หลับเลยหลับเลยหลับ
โอ้ยมานี่มาน่าจะซอย
หลับอ่ะ
เมาหัว
เจอกันเจอกัน เดี๋ยวแม่จะไปก่อนเก็บผักกับลาบนะทุกคนกินผักอย่างบะล่ำ
เอา
มันจะล้ำกันเนี่ยลูก ทุกคนปอกันนะจิ้นลำ
มาจ่อยกันไหม
ทำ บัจใจทำปอได้ห้อยตัวนี้นี่ ปอ ลอกหนังเอา <laughs> จ้อยแต่จ้อยแต่หม้อบ่เนาะกับแล้วเนาะ
นี่
<laughs> เอาวิ่งจุดๆแล้วน่ะ ป้าเดี๋ยวตัวแพงไปเก็บผักกับลาบเจ้า กินกับลาบมีผักอย่างปลา นี่ห้องผักข้าวตองเจ้า ข้าวตอง ที่ไหนกินพ่องเจ้า กินกับลาบ หอม มีประโยชน์นะเจ้าเป็นยาตัว เป็นผักที่แพงชนิดที่แพงชอบเลยเจ้า เวลาจะกินลาบ เวลากินลาบเนี่ยต้องกินผักกันนี่มันเข้ากันลาบจิ้นนี่นะ เอาใบที่ปากกอก็ เอาใบที่ปากกอไปกินกะลาบก็ น่ะเอาก็ อันนั้นนี่ก่อนนะเจ้า ใบมะม่วงหิมพานต์ยอดมัน กินกะลาบ อันนี้เป็นใบมะม่วงอยู่ ใบตีปากกอตัวเนาะ นี่เป็นใบตีปากกอ ใบโหระพาเจ้า เก็บยอดมัน มะเขือ กลับมาถึงบ้านแล้วสุขใจนะเจ้าเนาะ อันนี้เป็นก้างมาน้อย ก้างมาเฮิดมาน้อยยายมวนเจ้า อันนี้ปลูกอยู่บนคันนานะเจ้า ดู แค่นั้นเป็นหน่วยสองหน่วยนะ โอ้ยน้ำพริกเจ้าพี่น้อง ที่จะได้กินน้ำพริกละ อุ้ยขึ้นหันแล้วมาแต่งยายมอน อันนี้เป็นต้นมะเป้า อุ้ย <laughs> มาซูมไป นี่ แต่งน้อยๆพี่น้อง เสียงได้ยินเสียงปลาตึกอยู่ในน้ำเจ้า อึ๊บ <coughs> สักสองลูกก็พอ เอาอย่างละน้อยๆเนาะ อันนี้เป็นนาแพงนะเจ้านะ ความที่กลับมาคือจะกลับมาทำนานะเจ้า ตั้งใจว่าจะกลับมาทำนาตัวโอ้ยแพงไม่เห็นพักไหมแบบเนี้ย เห็นแบบนี้ก็สุขใจขนาดเลยได้เก็บผักแบบนี้นะ โอ้ยก็มายังตันได้กินงอกอยู่เจ้านี่2 3 4ให้บอกว่าไม่มาตันได้กินยายมอนอยู่ยายมอนกิน อุ้ยนู่นต้นปุ่นกำลังออก นี่ต้นปุ่น แต่คิดว่าเดี๋ยวจะได้เก็บ 3-4 ลูกเนี่ย นี่ข้างต้นอยู่ โอ้ เพกามาลิดใหม่เจ้ากำลังดอก นาของแพงเจ้าเหลือพื้นที่นาน้อยเดียวนะบอกเลยนาแป๊บหนึ่งอันนี้เป็นโซนคะน้านะเจ้านะที่ปลูกบนคะน้าเนี่ย นี่หลายๆอย่างนู้นไม่ได้ไป นี่แหมก้าง ในร่องน้ำนี่แพงเลี้ยงปลานะเจ้าแล้วก็ระวังทางระวังขอบบ่อเนี่ยมาปลูกผักพายไว้ตัวเจ้า นี่ ฝั่งนู้นก็มีของกินนะเจ้า ทำเกษตรผสมผสานเจ้า เพราะว่าเราไม่ได้กินแต่ข้าวปนไว้เนี่ยเรายังกินผักกินไม้กินปูกินปลาอยู่ สองเท่าเจ้าแต่เจอกับยายมอนเป็นอยู่เป็นดูแลฮื้อเนาะ ดูแลสวนเจ้า งามพ่องมางามลายกะ ในนั่นน่ะ ผักพ่องหญ้าพ่องเจ้า ผักปนกันไป ผักกับลาบเจ้าน่าจะพอนะพี่น้องเอาบะลายเอาอย่างละนิดละหน่อย แกใหญ่เก็บขายหรือแกน้อย
จะน้อยไว้
เก็บน้อยเก็บมานี่3แกนเจ้าหมกป้อปากแห้งน่ะ
แล้วที่แมวไปใส่ตู้หันสองสามแกน
<laughs> อันนี้ของยายมอนเก็บมาไว้
เก็บมาขายแล้วมันเหลือ
เออ
เอาน้ำใส่หน่อยกับลูก น้ำค่ะ
มาน้ำมันน้อยก็ได้เจ้า ป๊าป๊าป๊าไหลเลยมันไหลมันไหล
นี่น้ำมันหนอของมันแห้งแก้ม
หีบกับหีบน้ำอ้อมมากับแม่ นี่อันนี้คือผักกับลาบ มันเลยมานักแต่นักวะเนาะเนาะค่ะ มาเรียบร้อยเลยเจ้ากับข้าวเขา
เออจ้อนนะ
กินข้าวแรงเจ้ากินข้าวแรงด้วยกันเนอะ อันนี้เจอกันที่บ้านสวนเจ้า
มาเลย คนอยู่เอาหนึ่ง
ห้องนี้มันแนวจะกินนะ
กินจิ้นน้องกินพักด้วยนะลูก ว้ายหลักฐานในกล้องตัว
บ่ได้ใส่ แก้วด้วยนะย้อทุกขวดเนี่ยเน็ตนะ
จ้อย
ใส่หน่อยๆนะเนื้อย้อขวดนี่นะ
กินข้าวล้ำปนไว้นี่
เขาล้ำย้อสามรอบแล้ว
โอ้เป็นอย่างนะหญิงล้ำนะอันน่ะหญิงหมอ
สามรอบแล้ว
เออกินแล้วก็ลักบอกเป็นยัง
นี่บอกใจแก้วมาตรฐานน้องตา
โอ้แต่อันน่ะมาตรฐานในคอเขากล้าเต็มตีละ ลมปากอ๋อมาตรฐานคือประมาณนี้เองเขากล้าถูกแล้ว ห้ามตรงใจแก้ว
หลัง
มันก็คุณจะได้กินลาบ
เข้าไปเลยจิ้ว ไปเลยปิดท้ายแบบเร็วๆ
ปะ
แต่มันเกิดขั้นได้
มา มีพี่อองเปาะมาตัวเนาะ
ได้
ไม่เอา
ทุกคนลองชิมมันขมๆนี่ดู
อันนั้นขมนะลูก
ผู้ชายเขาต้องกินขม
เป็นได้ ล้ำบ่ ดูจากสีหน้าน่าจะอร่อยมาก
นี่ขม
<laughs> พักยังไม่เห็นมันทาจิ้ว
นี่นะพอที่พอเก็บเจ้านะหัว
เออให้เอามารวมใส่จานเนี่ยปออันเดียวกันนะ นะ มันนานๆเรากินเตี้ยนะเจ้า นี่ให้กินหลับของแพ้ให้กินหลับคั่ว นี่ พัก แกงเนี่ย
เนี่ย
ไม่ขมนะ
อืม มันขม แต่งก่อมซ้อยเนาะ
เอานั่นน่ะ ตันไผ่ตันนั้น
กินน้อยดีกว่ากินใหญ่เนาะ
เนาะ ชกุนไม่ได้
ได้ฟิลได้ฟิลไหม
ชกุนหลาบชกุนอันนี้แม่แกกี้แม่แบงมาให้ใจก่อน
ได้
ที่กินหลับจ้ำ อืม
เก่งเฮ็ดเนาะนี่เนาะ
อ๋อวินตูตาจวบได้
จะจวนเกิน
งอหมาบ่
กินเฮ็ด
จะจวนจะแกงเฮ็ดได้กินหรอ
งอหมา
แต่เฮ็ดโคนนี่ล้ำน่ะ
ยำยำไม่ควรไอ้ยำ
เฮ็ดโคนล้ำ
มีคนมีหันถุง
อืม
เฮ็ดโคนน่ะได้อยู่
ปุ่มปุ่มงาน
ยำเลย
อืม
อันปุ่มงานกินให้คนเนาะ
ถ้าเฮ็ดโคนนี่มันไม่ปัญหา เนาะ
ยำ หลอมมาครับ พักก็ซ้อนนะกันนะ
พ่อไปยืนลูกเขา มาบ้านก่อนกินละ คืออาหาร